คุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ล่าสุดเผยภาพคุณแม่ที่สวยอมตะพระเอกหนุ่มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ เผยภาพคุณแม่สมัยสาวๆที่ถ่ายกับภาพเพื่อนๆเห็นภาพคุณแม่พลอยไพลินคณารศแล้วเนี่ยเทียบกับปัจจุบันยังคงความงามไว้แบบอมตะจริงๆยืนข้างลูกชายราวกับพี่สาวเลยแล้วค่ะงานนี้หนุ่มเวียร์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าใกล้วันแม่คิดถึงสุดๆไปเลยรักแม่นะครับเมื่อก่อนสามแม่นี้คือเลี้ยงข้ามมากับมือสามสาวสวยแซ่บ ล่าสุดวันหยุดช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มกล้ามล่ำอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เองนั้นนะคะก็เหินฟ้าไปหาคุณแม่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วค่ะคุณแม่ก็ได้ย้ายไปทำงานที่อเมริกาหลายปีแล้วแต่ทำให้ชาวเน็ตฮือฮาเพราะว่าภาพคุณแม่ดูสวยมากๆกันเลยทีเดียวละค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะหนุ่มเวียร์เองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเป็นการโพสต์บอกรักคุณแม่โมเมนต์ที่น่ารักหวานๆคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เกิดวันเดียวกันค่ะก็คือ 18 เมษายนซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นวันเกิดครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉลองด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ